โอ้ยทุกคนดูดอกนี่ค่ะทุกคน สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกคน วันนี้พาเขาป่าค่ะ เป็นป่าเห็ดผึ้งหวานเนาะค่ะเนาะ เป็นป่าผึ้งเห็ดผึ้งหวานในฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ใบไม้นี่เป็นสีทองหมดแล้วค่ะร่วงหมดแล้วค่ะ อากาศก็เย็นค่ะ มื้อนี้สิบสององศาค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะค่ะเนาะว่าจะ พ้อเห็ดผึ้งหวานบ่เนาะ โอเคค่ะ เจอดอกแรกแล้วค่ะทุกคน โอ้โห สีเดียว สีเดียวก็ใบไม้เลยค่ะ ดอกตุ่มๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเก็บกันเนาะค่ะ โอ้ย นี่เลยค่ะ ดอกแรกเนาะค่ะ เห็ดผึ้งหวาน แบบ สีเดียวก็ใบไม้เลยค่ะทุกคน จ้า เจออีกหนึ่งดอกจ้ะ อุ้ย โอ้โห ทุกคน โอ้ นี่ค่ะ เพิ่นอยู่น้ำกันค่ะ อ๋อ ถ้าเจอดอกหนึ่งแล้ว เพิ่นสิแบบ อยู่ติดกันไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ ตายแล้วขอโทษ ไปโดนเพิ่นหักเลย เนี่ยค่ะ หนึ่ง โอ้ย เจอไหม ดอกนี้เขาเอาเนาะค่ะเนาะ ดอกน้อยอันอื่นปิดไว้ก่อนเนาะ ให้เพิ่นเกิดไหมซะ แล้วก็นี่ค่ะ อ๋อ อันนี้มันติดกันเลยค่ะ โอ้ ตัวทากกำลังแทะค่ะ โดนทากแทะอยู่ค่ะ อุ๊บ อ่ะ ขึ้นมา โอเค อ่ะ กบไว้จ้า โอ้ โดนทากแทะไปฝั่งหนึ่ง ว่าเป็นอย่างค่ะ เดี๋ยว ตัดออกนะคะ เจออีกหนึ่งดอกค่ะ โอ้ย ใบไม้เป็นสีทองไปหมดเลยจ้า นี่ค่ะ ดอกน้อยๆค่ะตะมุตะมิ อ่ะเจออีกหนึ่งดอกจ้า ตัดขาแล้วเนาะ นี่ ขาขาวๆอยู่เลยค่ะ แต่โดนถากแทะไปแล้วค่ะ แต่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวตัด ออกเนาะ สวยค่ะสวย อุ๊ปส์ เจออีกแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ หนึ่งดอก นี่ค่ะ แล้วก็ นี่อีกหนึ่งดอกค่ะ โอ้ยดอกน้อยเป็นกำลังเกิดแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวถมไว้เนาะดอกน้อยว่าเอา เอาแต่ดอก อ่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวตัดขาที่หลังเนาะเนาะ โอเคเรามองหาแถวนี้แหละค่ะ อยู่ละแวกนี่แหละเนาะ มาเบิ่งกัน มันเป็นสีเดียวกันไปหมดเลยค่ะ ใบไม้กับ อ่า นี่อีกหนึ่งดอกจ้า นี่ค่ะ โอ้ โอ้ สวยค่ะ แล้วก็ นี่อีกหนึ่งดอกค่ะ โอ้ โอ้ ขาเพิ่นโดนแทะ ว่าเป็นอย่างค่ะ เดี๋ยวเราตัดได้เนาะ โอ้ เนี่ยค่ะ แล้วก็ นี่จ้า นี่อีกหนึ่งดอกจ้ะ นี่ค่ะ เห็นข้างหน้าวะค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ นี่อีกหนึ่งดอกนะคะเนาะ โอ้ดอกนี้สวยค่ะ โอ้ ดอกนี้สวยขนาดเลยค่ะทุกคน เจออีกหนึ่งดอกค่ะ เพิ่นเป็นสีเดียวกันกับใบไม้เลยค่ะแล้วดอกแบบ อ๋อมองหา แบบเวียนหัวค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะ ตรงนี้อีกหนึ่งดอกจ้ะ โอ้ย โอ้ย ดอกน้อยก็มีเนาะค่ะ อ่ะ เนี่ย หนึ่งดอก ดอกน้อยไว้เพิ่นเกิดเนาะ ถมไว้ค่ะ อุ้ย แล้วก็นี่อีกหนึ่งดอกค่ะ อุ๊ปส์ นี่เลยค่ะ แล้วไปต่อค่ะ เมื่อกี้มองเห็นอีกดอกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวตัดขาทีเดียวเลยเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เสียเวลา โอ้โห ดอกนี้สวยค่ะทุกคน โอ้โห งามแท้ โอเค โอ้ย โดนแทนนิดน้อยว่าเป็นอย่างค่ะ แบบสีเดียวกันไปหมดเลยค่ะ ตรงนี้อีกหนึ่งดอกค่ะ โอ้ย สองดอกค่ะทุกคน สองดอกค่ะ โอ้ย เนี่ยค่ะ โอ้ย เมื่อกี้เดินเหยียบ ว่าเห็น โอ้ย ตายละ เดินเตะเพิ่นค่ะ โอ้ย เสียดายแท้ เดินเตะเพิ่นไปเฉยเลย มันบัง เนี่ย มันโดน อยู่ใต้ใบไม้เนาะค่ะเนาะ มองบ่เห็น เนี่ยค่ะ นี่ก็โดน มันบ่เห็นเมื่อกี้ เดี๋ยวดอกน้อยไปเพิ่นเกิดซะเนาะ ดอกนี้เขาเตะไปละเนี่ย เอาไปนำ ถมไว้ เนี่ยค่ะ แต่เสียดายเนาะ เดี๋ยวลองใส่กิ่งไม้เคลียร์หาเบิ่งเนาะค่ะ อุ้ย อ้าว แม่นเห็นอีหลี โอ้ย เนี่ยค่ะ มันกำลังเกิด อันนี้เอาไว้เพิ่นเกิดซะเนาะ โอ้ย นี่อีกหนึ่งดอกจ้า เนี่ยค่ะ อุ๊ยลองเคลียร์หาเบิ่งเนาะค่ะทุกคน โอ้ย ไม่แต่แล้ว วันนี้ดอกหนึ่งค่ะ โอ้ยเพิ่นล้มไปแล้วเอาไปนับเนาะ ดอกอื่นก็ยังน้อยอยู่ค่ะไว้เพิ่นเกิดเนาะค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ ดอกน้อยๆจังซี่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นยังบ่ทันโผล่ขึ้นมาค่ะ อ่ะมุมนี้ก็กำลังเกิด ก็เอาไว้เพิ่นเกิดซะ ดอกนี้เพิ่นล้มไปละ ค่ะเก็บเห็ดผึ้ง ในกองใบไม้ เก็บแบบ ใช้ไม้เคี่ยหาเอาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นสีเดียวกันไปหมดเลยค่ะ โอ้ย เจอแล้วค่ะเจอแล้วค่ะ โอ้ย โอ้โห เคลียร์เบิ่งค่ะรอบๆ นี่เลยค่ะทุกคน หนึ่งดอกจ้า ดอกน้อยเอาเพิ่นไว้ซะเนาะ ตรงนี้อีกหนึ่งดอกค่ะ ตรงนี้อีกสองดอกจ้ะ โอ้ ไปโดนหัวเพิ่นหักจ้ะ โอเค อ่ะ หัวหักค่ะ ทุกคนดูนี่ค่ะยืนกวาดเบิ้งเนาะค่ะเนาะว่าใบไม้มันคือหลายแท้ลองกวาดเบิ้ง กวาดลงไปเจอ เห็ดค่ะ โอ้ยเนี่ยค่ะ กำลังสวยเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ โอ้ยเป็นแอบอยู่ใต้ใบไม้ เนี่ย กำลังสวยเลยค่ะ โอ้ รู้แล้วค่ะตอนนี้เขาต้องกวาดหาเนาะ เห็ดในฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ใบไม้เพิ่นทับไว้หมดเลย ต้องใส่การกวาด โอเค เนี่ยค่ะ ขาวงามค่ะค่ะ นี่อีกหนึ่งดอกค่ะ อืมสวยค่ะ สีเดียวก็ใบไม้เลยค่ะ เจออีกแล้วค่ะ โอ้ ทุกดอกน้อยเพิ่นหัก เนี่ยค่ะ สีเดียวก็ใบไม้เลยค่ะทุกคน ลองมองนะคะ มองไปไกลๆนี่สิ แบบบ่เห็นเลยค่ะว่าเป็นเห็ด มองหาอยู่แถวนี้นะคะเนาะ อ่า นี่เด้นี่เด้ เจอแล้ว โอเค ปลาก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะ กวาดอ้าย เจอจ้า กวาดไปจนเจอค่ะ โอ้ยได้กวาดหาคืออย่างนี้เนาะค่ะเนาะ โอเค สีเดียวก็ใบไม้เลยค่ะทุกคน เจออีกหนึ่งดอกจ้า โอ้ยสวยดอกนี้สวย
พี่พันดูดอกนี้
เดี๋ยวก่อนนะจ้ากองไว้กองไว้ หนึ่ง
นี่
สอง เดี๋ยวกองไว้กองไว้
ป่าแตกนี่เขาบอกกรีดป่าแตกเป็นอย่างนี้นี่เอง
ป่าแตก เออกรีดป่าแตก
มันเหรอบาทนี่
เออ เดี๋ยวกองไว้ก่อนค่ะ นี่เนาะค่ะ ทุกคน โอ้โห นี่เลยค่ะ โอ้ย
นี่ข้างหลังอีกนี่อย่าเหยียบนะคะ
อ่ะไม่เหยียบไม่เหยียบ โอ้มีตัวทากด้วย เขาเรียกกรีดป่าแตกเลยใช่ไหม
อืม
โอ้นี่อีกหนึ่งดอกนะจ๊ะทุกคน โอ้โห แม่เจ้า
โอ้พี่พันเหยียบ
เอาเหยียบนี่ขอโทษ
หัวแตกเนี่ย
โอ้ยขอโทษ
พี่พันนี่ นี่
เดี๋ยวก่อน
เห็นไหมพี่พันเหยียบไปนี่
โอ้ยขอโทษมันอยู่ใต้ดินนะคะ
ขาเลยนี่
โอ้ยทุกคนดูดอกนี่ค่ะทุกคน อ๋อโอเค นี่อีกหนึ่งดอกจ้า นี่พี่เก็บมาก่อนเนาะเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยมาตัดขาทีหลังนะจ๊ะ
ป้าเดินสองชั่วโมงไม่อยู่ตรงนี้นี่เอง
โอ้ยทุกคนดูนี่ คนดูนี่จ้า
อันไหนหนูเจอหนูเอานะ
จ้า
ที่ป่าแตกเป็นอย่างนี้นี่เอง
<laughs> เพิ่งรู้ว่ากรีดป่าแตกเป็นยังไงใช่ไหมน้องบอก โอ้โหมากับน้องสาว น้องสาวบอกกรีดป่าแตก ทุกคนดูนี่ค่ะ นี่นี่คือแบบ
จุ่มเดียว
เออ กลุ่มเดียวจ้ะ กลุ่มเดียวเลยค่ะ ไปเคลียร์หาอยู่ตั้งนาน โอ้โห นี่เลยค่ะ โอ้นี่อีกหนึ่งดอก โอ้ย โอ้ยอยู่ใต้ใบไม้แบบ อ๋อ ทากแบบแทะเนาะ แต่ว่าว่าเป็นอย่างเดียวเขาตัดได้ สีเดียวก็ใบไม้ไปหมดเลยค่ะทุกคน โอ้โห โอ้ยสวยสวยสวย
กรีดป่าแตก กรีดป่าแตก
<laughs> คิดป่าแตก เดี๋ยวพี่จะแบบโอ้โหเนี่ยค่ะทุกคน ขาวแบบ
มันมายังไงก็จุ่มเดียวอะทั้งป่า
โอ้ยสวย
ทั้งป่าน่ะ
อ่าอยู่เป็นจุ่มเป็นกลุ่มเดียวเลยเนาะ โอ้ยกระจุกเดียวเต็มตะกร้าจ้า <laughs> น้องบอกกวาดหากวาดหา โอ้ยสวยมากค่ะสวยสวยเลยค่ะ
อ๋อ
ดอกเบลเลอร์เบล่าเลยค่ะ ขาขาวๆเลยค่ะทุกคน
เราเดินเสียเวลาสองชั่วโมง กระเด็นต่าง
<laughs> โอ้ยเจออีกแล้วจ้า มาถูกจังหวะมาถูกช่วงพอดีค่ะ ถ้ามาซาก็นี่เพิ่นกสิโดนแทะไปหมดเนาะ ค่ะกำลังแทะ น้องบอกว่า ว่าเคยมีประสบการณ์กรีดปลาแตก เพิ่งเคยเจอกรีดป่าแตก เออ นี่ค่ะ
มันกระเด้งกระเด้งตามไม้ที่เราเขี่ยก็มีนี่
อ่าฮะ
ปะทุโ
คือหันหลังเขี่ยไปเขี่ยมาก็เจออีกแล้วค่ะ เนี่ยจ้ะ โอ้ย
พอจะได้ไม่ได้อยู่เวิ้งเดียวนะ
โอ้ยกำลังขาวสวยเลยค่ะ
นี่ไง
ไม่เคยเจอเห็ดผึ้งหวานเยอะขนาดนี้มาก่อนจ้า
เราไปเก็บแต่เห็ดดำ
<laughs> ดอกงามๆจ้ะ ดอกสวยๆค่ะ เต็ม ตะกร้าแล้วค่ะ
ไม่ใช่นะคะทางฉันหาเห็ด
โอเคค่ะ เห็ดผึ้งดอกสวยๆเนาะค่ะเนาะ มาดูดอกนี้จ้ะทุกคน <laughs> เดินเดินดอกเล็กนี่ค่ะ สองชั้นค่ะเฮ็ดสองชั้น <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
มาแบบรถบัส
<laughs> มาแบบเลยไปโอ้ยมีทากโอ้ยขอโทษ เนี่ยค่ะ เห็ดสองชั้นจ้า
โอ้ยเอาไม้ก่อน เห็ดสองชั้น
<laughs> เห็ดสองชั้น
สองชั้น
ก็คือขึ้นต่อกันนะเคยเห็นไหมล่ะ
เออ
โอเคจ้า อือฮึ อ่ะนี่ค่ะ เจออีกแล้วค่ะ โอ้ สวยค่ะ นี่อีกหนึ่งดอกจ้ะ โอเคค่ะ ดอกน้อยๆนี่ เอาไว้ให้เพิ่นเกิดซะเนาะ เอาไว้ให้คนอื่นมาเก็บน้ำเนาะค่ะเนาะ แบ่งกันเก็บค่ะ เดี๋ยวเอาใบไม้กบไว้เนาะค่ะ อืม กบไว้ให้คนอื่นเพิ่นมาเก็บน้ำ แบ่งกันกินจ้า อันนี้เขี่ยออกมาเมื่อกี้ค่ะ โอ้ นี่เลยค่ะ โอ้ยเรากบไว้เนาะค่ะเนาะ ให้เพิ่นเกิดไหม ดอกน้อยๆเพิ่น ดอกใดน้อยเฮาก็บ่เอาค่ะ เอาไว้ให้เพิ่นเกิดใหม่ซะ ค่ะ ป้านี่เพิ่งเคยมาครั้งแรกเนาะค่ะ เป็นครั้งแรกที่มาเก็บ <laughs> บ่เคยได้เห็ดผึ้งหวานหลายขนาดนี้เนาะค่ะเนาะ โอ้ยสวยคักเนี่ย อยู่กับใบไม้ สีเดียวก็ใบไม้เลยค่ะ แอบอยู่แบบ
เคลียร์โตเคลียร์โต
<laughs> โอ้ย สะออนค่ะ สะออนค่ะ <laughs> น้องมาเคลียร์เบิ่ง
เอ้าคือไม่มี
อ๋อ แบบ
คือไม่มี
สวยสวยอีหลีค่ะ
ไม่ใช่เป็นเวิร์มสิพัน เอาไปแล้วนี่
สะออนหลาย อีกหนึ่งดอกจ้ะ ขาวดีแท้เนาะ ขาวขนาดเลยค่ะ โดน โดน เอ้ย เพิ่นแตก ว่ามันโดนแทะ เพิ่นแตกค่ะ เอาสีเดียวกับใบไม้เลยค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวมาตัดขากันเนาะค่ะเนาะ อาจสิตัดบ่หมดเพราะว่า ต้องรีบกลับบ้านแล้วค่ะ <laughs> อาจสิตัดให้เบิ่งบ่กี่บ่หลายดอก เนี่ยค่ะโอ้สวยเนาะค่ะเนาะ อาจไอ้โดนแทะไปแน่เนี่ยโดนแทะไปแน่แต่ว่า เดี๋ยวเป็นอย่างค่ะ โอ้ยสวย สวยขนาด <laughs> สวยค่ะสวย วางไว้นี่กันเนาะ ตัดให้เบิ่งจักน้อยค่ะ ว่ารีบกลับบ้านมื้อนี้ เนี่ยค่ะ โดนแทะนิดหน่อย อุ้ยถ้าเฮามาไอ อีกสองสามมือมานี่บ่ทันหรอกค่ะทากเพิ่นแทะไปหมดแล้วค่ะ โดนทากแทะกินหมด อันนี้ก็สวยค่ะใส่ได้เนี่ย นี่เนาะโอ้ยสวย เป็นตาสะออนเนาะค่ะทุกคน โอ้ย ตั้งแต่เก็บเห็ดมาว่าได้เก็บประจำเนาะค่ะโดนๆมาเก็บเทื่อแต่ว่าตั้งแต่เก็บมาเพิ่งเคยเจอ สวยๆแบบนี้เห็นแต่ คนอื่นเพิ่นเก็บได้สวยๆ น้องสาวมานำกันเพิ่นบอก ถ่ายตรงนี้ให้ดูหน่อยจ้า <laughs> น้องสาวบอกว่า เพิ่งเคยเจอประสบการณ์กรีดป่าแตก <laughs> โอ้ยอันนี้โดนแทะเข้าไปเยอะ เป็นยังตัดออก นี่ค่ะ อ่ะตัดเข้าไป โอเคโอ้นี่วางเรียงไว้โอ้โห อ่ะวิ่งหนีอีก ตามด้วยนี่เลยจ้า เนี่ยค่ะ
คือไม่ยิ่ง
อุ้ยทำไมโอ้มันมีสองดอกเกิดติดกัน อ๋อ เห็นปะ เห็ดสองชั้น <laughs> เห็ดสองชั้นจ้า เดี๋ยวแทะแทะเอา เนี่ยค่ะเห็ดสองชั้น <laughs> โอเคอันนี้สาม
โคตรใหม่
<laughs> สามดอก สามดอกอยู่รวมกันค่ะ โอ้โห งามแท้เดี๋ยวเอาไว้ก่อน มาดอกนี้ก่อน ดอกนี้ก็สวยจ้า โอ้เนี่ย เริ่มมืดแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวเราจังมาเก็บใหม่มาตัดใหม่ เดี๋ยวไปตัดต่ออยู่บ้านนะคะเนาะ พอแล้วค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะเนาะ ได้ประมาณตะกร้าน้อยๆนึง แต่ว่าเห็ดสวยค่ะ เห็ดงาม กลับบ้านแล้วค่ะ เราเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ เดี๋ยวพามาเที่ยวป่าอีกเนาะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เขามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ